สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับ พ่อไอซ์ครับผม คลิปนี้อาจสิมาบอกกิ่งครับผม เรื่องกิ่ง ที่เพิ่นเอากิ่งไว้ครับ นี่ กิ่งพันธุ์นี่ กิ่งเอาไว้ให้เปิดตา ฉีดยาเปิดตาดอก เพิ่นเอากิ่งใหญ่ครับผม กลางวัน เพิ่นเอากิ่งใหญ่ไว้ มันก็เลยอันนั้น มันก็เลยดก ทั้งพวงใหญ่พวงยาวครับ นี่ เพิ่นเอากิ่งใหญ่ บ้านผมมัน นายจ้างผมมันเอากิ่งน้อยครับผม อยู่นี่เพิ่นเอากิ่งใหญ่ มันกิ่งบักใหญ่ครับผม เนี่ย มันก็เลยดก เฮ็ดบ่คือกันครับผม แต่บ้านนี้บ่มีคนไทยหรอกครับผม แต่พวกผมก็เลยได้มาเฮ็ด ผมก็สิได้เริ่มเฮ็ดปีแรกครับ กูปีนักศึกษามาเฮ็ดครับผม ปีนี้คนไทยเริ่ม ผมก็ได้เริ่มมาเฮ็ดครับผม เพิ่นเอากิ่งใหญ่ มันก็เลยดก พวงยาวพวงใหญ่ เก็บเบิ่ง เดี๋ยว ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับเด้อ ทำคลิปให้ชมครับผม สวัสดีครับ